อุปกรณ์นะคะจะใช้เชือกฟอกขนาด 2.5 มิลนะคะ อันนี้ 200 กรัม ส่วนสีเขียวนี้ก็จะเป็น 2.5 มิลเหมือนกัน 100 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเบอร์ 4.0 นะคะ เริ่มด้วยการทำโซ่ทั้งหมด 115 ครั้งนะคะ ทำห่วงแล้วก็ถักโซ่ 115 ครั้งนะคะ ถักโซ่ครบ 115 ครั้งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำ X นะคะ โดยการควักไปในช่องที่2แล้วก็รวบนะคะ ทำ X ช่องละ1ครั้งนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ ทำ X ครบแล้วนะคะ จากนั้นเราขึ้นด้วยโซ่2ครั้งแล้วเราก็พลิกกลับนะคะ ทำ F โดยเว้น1ช่องนะคะ ทำช่องที่2ทำ F ทั้งหมด3ช่องละ1ครั้ง3ช่องนะคะ ก็คือพันหัวครั้งหนึ่งแล้วก็รวบ2ห่วงแล้วก็รวบอีก2ห่วง ทำทั้งหมด3ช่องนะคะ จากนั้นพันหัว1ครั้งแล้วก็มาควักที่ช่องแรกที่เราเว้นไว้นะคะ ดึงไหมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็รวบ2ห่วงก่อน แล้วก็รวบแบบนี้นะคะ แบบนี้นี่คือ อันนี้คือ1เซตนะคะ ทำไปจนจบแถวนะคะ ก็คือเว้น1ช่อง ทำช่องต่อไปช่องที่2นะคะ ทำ F 3ครั้งนะคะ จากนั้นครั้งที่4ให้มาควักช่องแรกนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ รวบ จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ทำเหมือนกันจนจบแถวเลยค่ะ เราทำจนมาถึง โซ่สุดท้ายนะคะ เราก็ทำ F นะคะ 1 ครั้ง โดยตรงนี้เรา พอเรารวบ2ห่วงแล้วเหลือ2ห่วงนะคะ เราจะรวบอีกครั้งหนึ่งนี้เราจะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเขียว โดยเราจะฟักสีเขียวขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ทำโซ่1ครั้งแล้วก็พลิกกลับนะคะ ตรงนี้เราจะทำ X นะคะ1ทำ X ช่องละ1ครั้งนะคะ2แถวนะคะ ใช้สีเขียวทำ X ช่องละ1ครั้ง2แถวค่ะ ถัก X มาจนสุดแถวแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่1ครั้งแล้วเราก็พลิกกลับ แล้วเราก็ทำ X อีก1แถวนะคะ ทำ X ช่องละ1ครั้งอีก1แถวนะคะ ทำสีเขียวมาจนสุดแถวนะคะ ทำ X 2แถว จากนั้นเราจะขึ้น เปลี่ยนเป็นใช้สีขาวนะคะ ขึ้นนะคะ <coughs> ทำโซ่2ครั้งแล้วก็พลิกกลับนะคะ จากนั้นเราจะทำลายเหมือนแถวนี้นะคะ ก็คือ ทำ F เว้น1ช่อง ทำช่องที่2นะคะ ทำ F 3ช่องนะคะ ช่องที่4เรามาทำ ช่องแรกที่เราเว้นไว้นะคะ ทำ เหมือนกับแถวแรกนี่นะคะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนกันจนจบแถวเลยค่ะ ทำมาถึงตรง X สุดท้ายนะคะ เราทำ F นะคะ ทำ F ในช่องสุดท้าย จากนั้นทำโซ่2ครั้งแล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็ทำลายเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ข้าม1ช่อง ทำ F 3ช่องนะคะ ทำลายเดิมกลับไปนะคะ ช่องที่4 ทำ F ที่ช่องแรกที่เราเว้นไว้ ลายก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็เว้น1ช่องแล้วเราก็ทำ F นะคะ ทำ F 3ครั้ง ครั้งที่4ก็กลับมาทำช่องที่เว้นไว้นะคะ ทำเหมือนเดิมแบบนี้จนจบแถวนะคะ ทำลายมาถึงสุดแถวนะคะ เราจะจบด้วยตัว F นะคะ พอมาถึง F ก่อนที่เราจะรวบนี่เราจะเปลี่ยนไหมเป็นสีเขียวนะคะ ใช้ไหมสีเขียว จากนั้นทำโซ่1ครั้งแล้วก็พลิกกลับนะคะ ทำ X นะคะ ทำ X ช่องละ1ครั้ง 2แถวนะคะ ก็จะทำลักษณะเดียวกับแถวนี้นะคะ ทำ X สีเขียวเนี่ย2แถว เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลายอีก2แถว ทำแบบนี้สลับกันไปแบบ เรื่อยๆนะคะ สีเขียว2แถวเป็น X แล้วก็แถวลายสีขาว2แถวนี่นะคะ ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ถัก แถวลายคู่มาทั้งหมด6แถวแล้วนะคะ แถวสุดท้ายนี้เราจะถักแถวลายแถวเดียวนะคะ จากนั้นพอเราถักแถวลายเสร็จเราก็ทำโซ่1ครั้ง แล้วพลิกกลับนะคะ แล้วถัก X นะคะ1แถว ถัก X ช่องละ1ครั้ง1แถวนะคะ ถักตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ความกว้างของปากกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ส่วนตัวกระเป๋าเนี่ยเราจะพับครึ่งนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะเย็บ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้านนี้นะคะเย็บติดกัน เป็นตัวกระเป๋า ถ้าเย็บเสร็จแล้ว ความสูงของกระเป๋าจะเป็น 13 นิ้วนะคะ ก็คือ11 นิ้วกับ สูง 13 นิ้วนะคะ สายกระเป๋านะคะเราจะใช้ ไหมสีเขียวนะคะทำเชือกสีเขียวนะคะ โดยเราจะทำที่ แถบที่1แถบที่2ของทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้ วิธีการนะคะเราจะขึ้นด้วยการ ทำโซ่นะคะ ทำโซ่จาก แถวด้านในนะคะ โดยปลายเนี่ยเราจะเหลือไว้ ประมาณหนึ่งสำหรับ เย็บ ติดเข้าไปด้านในนี้นะคะ เราควักไหมขึ้นมา แล้วก็ทำ โซ่นะคะ ทำโซ่ทั้งหมด80ครั้งนะคะ ทำโซ่ได้80ครั้งแล้วนะคะ เราก็จับ โซ่ ให้ดีนะคะ อย่าให้โซ่ม้วนนะคะ จากนั้นเราก็ ถัก แถวที่2ควักเข้าไปในนี้นะคะ ด้านใน สีเขียวนี่ด้านในนะคะ เราควัก ไหมติดเข้าไปในนี้นะคะ จากนั้น เราจะถัก ควักเข้าไปช่องถัดไปนะคะ ควักไหมขึ้นมาอีก ให้มี2ห่วง แล้วก็ควักเข้าไปอีกห่วงหนึ่งนะคะ ให้เป็น3ห่วงนะคะ ให้มี3ห่วงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ สายจะได้แน่นๆนะคะ ตรงช่วงรอยต่อ จากนั้นเราก็รวบนะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มถัก โดยการควักเข้าไปในโซ่นะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ ถัก X ไปจนสุดเลยค่ะ ถักมาถึงโซ่สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะถัก ติดกับ ตัวกระเป๋านะคะ โดยทำ C นะคะ ก็ควักขึ้นมาเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหม จากนั้นเราก็ เอาไหมสองด้านผูกกันก็ได้นะคะ เพื่อความ แน่น ของตัวกระเป๋านะคะ ของสายนะคะ ผูกกันแล้วเราก็เอาปลายเนี่ยเก็บเข้าไปในนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกระเป๋า ทำสองข้างเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ